เนี่ยพี่แตงโมไง
ฮะ
เมื่อคืนเล่นกับติ๊กเว้ย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมเลยฮะ
ต้องมาตึ้ง
โอ้โหไม่รู้จักเวลาเวลาแกะแกะเขาบอกเขารู้จักเวลาเวลา
ไม่รู้ว่ากูจะกินห้าอะไรกูก็กินหมดเลย
นี่นี่นี่ฉันหรือเจ้า
เจ้าเฮียอะไรจะเป็นพิเศษ เสือกขายหน้าหายตาไปนะมึง จะไปรู้ว่ามึงมึงถามแม่มึงสิจะดีอ่ะว่ามึงหายไปไหนวาย หายไปไหนอ่ะ
ก็ดูทุกที
เออดูไม่ได้
ดูตามหาลูกไปอะไร
เด็กเห็นได้ไงไม่หายืนหลังโต๊ะ ฝั่งนี้
โอเคอ่ะเอาไว้นะ ชายกูไม่มาเลย
ของพี่ของพี่
อุ้ยลูกแมว โดนอะไรกันลูก โดนเชือก
พี่
แถวๆนั้นอ่ะไปหาแวะไปหา
เปิดเปิดครึ่งครึ่งเนี่ยเปิด
มือกระเป๋าลวกแปะ
ที่เขาบอกให้เปิดไม่ได้เปิดเปิดเลยเออเปิด
ปักไม่เนี่ยกระถางทูบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหม้อ
เปิดหม้อ
บอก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 เออ
เดี๋ยวลอง
เออเจาะเจาะไอ้นั่นหน่อยสิ พึ่งพึ่งเจาะเจาะหนูแกง
เจาะแล้วแล้ว เจาะแล้ว เจาะแล้วใครแล้ว
มดมาไวจริงเลย มาไวเหลือเกิน
หันหันคูณหันไล่หันมาทางเดียวกันให้หมดเลย
คนละนิดคนละหน่อยนะคะ
ไม่ได้ซื้อบุหรี่มาใช่ไหม
นี่นี่นะตุ๊ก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 
อ๋อบุหรี่จุดตาเว้ย ไม่ได้ซื้อมาใช่ไหม
ป้าตุ๊กกับดูนี่ดูป้าตุ๊กกับแข็งแรงกับสำลี
อันนี้ใส่อะไรนะ
อ่ะเอา
คนละสิบยี่สิบบาทนะฮะ
ที่นี่ไหนแล้ว
นี่กระถิ่น
นี่ทันด้วย
นั่งนี่แหละ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ ล่มๆ ได้ไหม
นี่น่ะลมแรง
เนี่ยให้ได้ลง
เหมือนกันเลยอ่ะใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ ไปติดก๊อฟเลยคะ ไป
สงกรานต์ใส่ลูกสงกรานต์เจ้าสงกรานต์ก็สั่ง พี่แมวไปตวงนะตรงนี้ส่ง พอแล้วลูก
เหลือให้ลูกหลาน
รถมาไม่มีน้ำมันเติมเข็นตาม
น้อยกว่าเยอะ
ตรงนี้แหละฮะ
ต้องใส่แบบนี้ สั่งร้านต้องใส่แบบนี้
เอาเอาไม่เป็นไร เออได้อายุมั่นกันกันทุกคนเด้อพยายาม
อ๋อเสื้อคู่
เด็กเลยมาก่อนเลย
บอกว่า เขาเลือกเองนะ
เขาบอกเขาชอบนี่
อ๋อเขาเขาบอกว่าชอบหนูก็ถามใครเลือกเสื้อให้เนี่ยลูกสาว
เขาเลือกเอง
ก็เดี๋ยวลามึงไปยก
นะทุกคนเลยนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเจดีย์เนี่ย ปู่ย่าตายายทั้งหลายนะเนี่ยคุ้มครองปกปักรักษากันทุกๆคนเลยนะพ่อนะแม่นะปู่ย่าตายายเด้อเนี่ยเนี่ยลูกหลานเหลนๆนะนะ เออ ขอให้ปกปักรักษาทุกๆคนเลยเด้อที่มาเนี่ยนะลูกหลาน
ลงลาย
ปุ้ย
อะไร
ปุ้ยเต้นใหญ่เลยเสื้อแดงแรงฤทธิ์อะฮะปุ้ยเสื้อแดงแรงฤทธิ์ไปแจม
ต้นคุณอยู่ริมนู้น
ที่เราหมดแล้วสี่แก้ว เออ ว่าแขกก็ได้ไหวแล้ว
ปุ้ยปุ้ยอ่ะปุ้ยเทเหล้าใส่ขวด
ไป นี่เด็ดมาแล้วนี่เนี่ยให้บอกให้เด็ดเด็ดเด็ดไป
เที่ยงคืนสองแก้ว
เที่ยงแหละเทแล้วก็บ่ายแล้ว พระมาแล้ว
มันตายแล้ว มาพงครับหลวงตาครับไปเร็วครับหลวงตาร้อนครับ
ใครเอาแต่บ้านแล้ว
เอานะโยนนะเขายา
แป๊บแป๊บแป๊บจ้าแป๊บ
ลุงมังหน้าลุงลุง
พร้อมยัง
เออ
พร้อมนะ
จับจับจับ
พร้อมนะ
จ้าจ้าจ้า
อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข แล้วพอหน่อยนะ สัพพโรภวนิโมโตสัพพสันตาภวจิโตสัพพเวรมติปันโตนิโพโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสิ
อย่าลืมนะพ่อนะ โทรมาเลย ยายได้เตรียม
น้องให้ให้ไปเลย น้องขอถุงมาเอามา
เอานู้นนะ นี่เราจะให้มา
ทำไมตู้เย็นเต็ม
เพื่อนไม่ไปหามึงอีกนะเออ ไม่ยอมมาบอก นี่ สีแม่เจ๊ปลาอยู่ ไอ้ ที่เขาจะทุบหัวฉันบอกเดี๋ยวทุบเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวก้อนไม่รู้นะ เออถูก
โธ่
เออ เออ โอ้ย อ่ะ อ่ะ
กูก็เก็บใหญ่
แน่นะ กล้าหรือเปล่านี่ปลาเขาจับเป็นหลายๆพันแล้วนะ เป็นร้อยแล้วนะ เออเออ อยู่อยู่ การที่ทำงาน บอกให้การันตีมาอันไม่เอาหรอกไอ้นั่นนกตุ้ยเลยเอาการันตีไปอันนึง แม่นะพ่อนะปรับปรุงให้สวยนะ ทุกคนก็คือนะเนี่ยนะ สุขนะปกปักรักษาลูกหลานอายุวันนะสุขะพละนะพ่อนะแม่นะ เออปกปักรักษาให้ลูกหลานทำมาหากินเจริญร่ำรวยกันทุกคนเลยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยเออ เออเออให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าเจ็บอย่าไข้นะ เออแล้วทำไง
เป็นสุขพากันไปขึ้นสวรรค์เนอะ
ทำไงอ่ะ หัวต้องทำไงดีวะ
นะ
ถ่ายรูปก่อน
เราไปสาดให้
ตุ๊กไปไหนลูก
อ่าตุ๊กมาตุ๊กถ่ายรูปสามคนแล้ว
เออนั่นแหละ บอกว่าเป็นพันแล้วหลายพันแล้ว
แม่ตาตันเนียน
เออไม่
ตาตันเนียน
ไม่เอาใส่ถังลังเอาไว้นะ
อะไร
โยนได้ของหนู
เลขรถ
ไม่เห็นเลย
ไม่บอก
ใกล้ๆกัน
ชื่อปู่กับย่านี่
แค่
อะไร
ไม่แค่น้ำ
คูณเพิ่มคูณซับเพิ่มคูณร่ำรวย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อย่างหนู ไม่ใช่หนู อันนี้หนูหนูตักกินนั่นแหละไอ้ก็เหม็น พึ่ง ขัดขา เนี่ยนิ้ว
แม่ถ้าคิดถึงแม่ก็มาให้ ไม่ อันนั้นหนูไม่ได้ซื้อเพราะหนูป่วย แม่ไม่ให้หนู อันนี้แม่ไม่ให้หนูจังๆหนูจะซื้อเต็มที่ เออไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมพี่แมว แม่ถังโฟมหนู
ยังเลย
เออก็แม่ถึงว่า เอาถังโฟม
มันถ้าปากกามันโป่งมันติดอ่ะ มันจะเรียกยังไงต้องเรียกทางปากกา
ถ้าไปทางเมืองกาญเข้าไม่ถูกต้องไปทางบ้านทางบ้านโป่งเข้าถูก
ถ้าเข้า
อยู่แค่ตำบล
ตำบลเขาขุ
อ๋อเขาเขาขุไว้ตรงไอ้ดินนี่ป่ะ